สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูโบราณมานำเสนอค่ะ เป็นแกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กใส่หมูย่างค่ะ เครื่องปรุงเราก็มีขึ้นไว้แล้วนะคะ ตามที่แสดงในคลิปเลยนะคะ เริ่มจากการตั้งกะทินะคะ เราใช้เป็นกะทิกล่องค่ะ วันนี้เราใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดกับพริกแกงที่เราเตรียมไว้ค่ะ พริกแกงนี่เราก็ที่เตรียมไว้ก็คือมีปลาย่างนะคะ เป็นปลาทูย่างนะคะ โขลกรวมกับพริกแกงค่ะ แล้วก็กระชายนะคะ ใส่กระชายเยอะก็จะหอมค่ะ โขลกให้ละเอียดดีเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาผัดกับกะทิค่ะ ผัดให้หอมดีนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็ปรุงรสง่ายๆนะคะ น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย เราจะไม่ใส่น้ำปลาอย่างเดียวโดดๆนะคะ เดี๋ยวกลิ่นมันจะแรงเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือช่วยนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ซุปก้อนหนึ่งก้อนนะคะ เพิ่มความอูมามิให้แกงของเรานะคะ แกงขี้เหล็กเนี่ยเป็นแกงโบราณแต่แกงไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่าความยากก็คือการหายอดอ่อนของต้นขี้เหล็กนี่แหละค่ะ เพราะว่าขี้เหล็กเนี่ยเราต้องใช้ยอดอ่อนของเขานะคะ ลูดเอาแต่ช่วงอ่อนๆกับดอกค่ะ ดอกอ่อนๆนะคะ พอดียายไปได้ไปซื้อมาค่ะ เห็นเขามีขายนะคะ แล้วเราซื้อมาเราก็มาดูความเรียบร้อยอีกทีนึงนะคะ เราก็มาต้มอีกรอบนึงเช็คความสะอาด แล้วเราก็บีบน้ำเป็นให้แห้งๆ มีแต่เนื้อของใบยอดขี้เหล็กเตรียมไว้ค่ะ ส่วนของเนื้อหมูย่างนี่นะคะ เราก็ซื้อเป็นสันคอก็ได้ค่ะ หรือใครจะสะดวกเป็นเนื้อย่างก็ได้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ เอาที่สะดวกเลยปลาย่างก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่เขานิยมใช้เป็นแบบเนื้อสัตว์ที่แบบย่างนะคะ ก็จะได้ความหอมของของเนื้อย่างประกอบกับแกงขี้เหล็กก็จะเข้ากันมากๆเลยค่ะ ยายใช้สันคอย่างไว้เมื่อวานนี้นะคะ เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ จากนั้นเราก็หั่นชิ้นพอดีนะคะ แล้วก็ผัดรวมกันกับพริกแกงอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ผัดให้เขานุ่มดีนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเติมกะทิไปนะคะ พอได้ที่แล้วเนี่ย เราก็ใส่ขี้เหล็กค่ะ แต่เห็นได้ว่าขี้เหล็กเราจะบีบให้แห้งเลยนะคะ แล้วเราก็ขย่ายขย่ายในในตัวน้ำแกงค่ะ ก็จะเขาจะดูดน้ำแกงเยอะนะคะ ขี้เหล็กเนี่ยค่ะ เราจะใช้น้ำกะทิเยอะหน่อยนะคะ ถ้าใครใช้กะทิกล่องเนี่ยก็สามารถที่จะผสมน้ำเข้าไปในบางส่วนได้ค่ะ แต่ช่วงแรกผัดกับพริกแกงก็ใช้เป็นเนื้อน้ำกะทิเป็นหัวกะทิค่ะ พอเป็นน้ำแกงเนี่ยเราผสมน้ำเจือจางลงไปนิดหน่อยได้ค่ะ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มนะคะ ชิมดูค่ะ น้ำแกงขี้เหล็กเนี่ยรสชาติเขาจะมีความหอมขี้เหล็กหอมกระชาย ก็จะมีออกเค็มๆออกติดหวานนิดๆนะคะ แต่เราจะไม่หวานมากนะคะ ถ้าว่าใช้เป็นกะทิสดเนี่ยบางทีไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยค่ะ เพราะว่ากะทิสดเขาจะมีความหวานของน้ำกะทิอยู่นะคะ แต่อันนี้เราใช้กะทิกล่องแล้วก็เติมแต่ต้องค่อยๆเติมค่ะ ก็ชิมเอาก็จะมีความ เค็มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตั้งให้เขาเดือดดีค่ะ เราจะไม่เคี่ยวมากนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยสุกดีแล้วทั้งใบขี้เหล็กเราก็ต้มแล้ว หมูย่างเราก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเมนูโบราณที่บ้านเราเนี่ยชอบกันทุกคนเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นกึ่งเป็นอาหารเป็นยานะคะ เพราะว่าขี้เหล็กก็มีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าว่าใครไปเจอขี้เหล็กที่มีขายหรือว่าบ้านใครมีต้นก็ลองไปหาและนำมาต้มทำกินได้ค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ ยังไงก็ต้องลองค่ะ อร่อยมากๆจริงๆค่ะ ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ จะได้มีเมนู
เมนูนั่งเลย
ใหม่ๆมานำเสนอค่ะ
มันใส่ดอกมาเลยเยอะ
ลองทำกันดูนะคะอร่อยราดข้าวฉ่ำๆนี่แบบ
เจอข้างเจอ มันติดติด
อย่างอื่นไม่แตะเลยค่ะ แกงขี้เหล็กอย่างเดียวก็อิ่มมาก อร่อยมากสุดๆไปเลยค่ะ
ก็ชิม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
เคี่ยว ไม่เคี่ยว ไม่เคี่ยว นั่งสุกแล้ว อืม